สวัสดีครับ ผมเป้ภูริทัต ศรีหลาย สบายเซอร์วิสอินเตอร์ทีมไทยแลนด์ ครับผม เป้เป็นคนหนึ่งครับที่อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ เมื่ออดีตเนี่ยครับก็คือเอ่อศึกษาอยู่ที่เทศบาลลพบุรีนะครับผมตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับผมแล้วก็ได้ไปต่อเอ่อปวสนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะครับผมก็เลยมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจติดตัวมานะครับ วันนี้นะครับเป้ก็เลยเดินทางเข้าสู่ธุรกิจสบายเซอร์วิสอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมในระยะเวลา สาม เดือนด้วยกันนะครับ ที่เป้ทำสบายเซอร์วิสแล้วมีรายได้ทั้งหมดโดยเฉลี่ย สองแสนสามหมื่น บาทครับ ครับผม นี่นะครับเป้ได้เข้าสู่เส้นทาง ของธุรกิจสบายเซอร์วิสนะครับ มันทำให้เป้เข้าใกล้คำว่าความฝันมากขึ้น วันนี้นะครับอยากจะเป็นตัวแทนวัยรุ่น ทั่วประเทศไทยเลยนะครับว่าวันนี้ เส้นทางหรือโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆ ถ้าวันนี้คุณรอให้ทุกอย่างพร้อม มันไม่มีคำว่าพร้อมจริงๆหรอกครับ เพราะว่าวันนี้เป้ ก็เริ่มต้นทำธุรกิจด้วยความไม่พร้อม แต่เป้มองเห็นโอกาสที่จะทำแล้วไปสู่ประสบไปสู่เป้าหมายด้วยความเร็ว กับ Interteam Thailand นะครับ วันนี้เป้เคยเป็นเด็ก วัยรุ่นทั่วไปนะครับทำงานประจำหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว โดยการทำเอ่อมาเป็นพนักงาน เค เอฟ ซี นะฮะเป็นพนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น เคยแบกหินแบกปูนแบกทรายมานะครับ แต่วันนี้ครับชีวิตเป้เปลี่ยนไปเมื่อได้เข้าสู่ธุรกิจสบายเซอร์วิส มันทำให้เรารู้ว่า วันนี้ ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ยากอีกต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยากจะเชิญเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะสร้างรายได้จากมือถือของเราเอง แค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ มันทำให้เป้มีรายได้หลักแสนต่อเดือน ฉะนั้นติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห หนึ่ง Facebook เป้อินเตอร์ทีมไทยแลนด์ P A E I N T E R เว้นวรรค T E A M เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับติดต่อมาได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พวกเรานะครับ ได้นำพาสบายเซอร์วิสก้าวเข้ามาเดือนที่สี่แล้วนะครับผมหน้าที่ของเรานั้นไม่มีอะไรเลยครับ อยากจะมามอบความสะดวก ความสบาย ความรวดเร็ว ความประหยัด และความรักรวมถึงความรวย วันนี้นะครับ โอกาสมาถึงมือพวกคุณแล้ว อดีตนั้นเราเคยผ่านมาเจอเรื่องไม่ดีและดีมา วันนี้นะครับเลยอยากจะส่งต่อธุรกิจดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ย้ำนะครับ รีบโทรหาผมด่วนเลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แล้วเรามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันครับสบายเซอร์วิสอินเตอร์ทีมไทยย้ำนะครับ รีบโทรมาหาผมด่วนที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ สบายเซอร์วิสอินเตอร์ทีมไทยแลนด์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน จะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น